บางคนถามว่าบอกว่าไอ้โปรเหลืองเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยสองหนึ่งเก้าเก้าศูนย์สำหรับ ไอ ห้า สิบสอง เอฟ แล้วไปจบที่ ไอ ห้า สิบสี่ เอฟ เนี่ยที่เป็นแรมสามสิบสองกิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยพร้อม sink แต่งจาก ไอ ดี Cooling เอส อี สองสี่ เอ็กซ์ ที Plus เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันแรงแค่ไหนใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูความแรงของ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์ กันว่ามันแรงเท่าไหร่และแรงกว่า สี่ศูนย์ศูนย์ ขนาดไหนคำตอบคือแรงกว่าเยอะไปดูกันดีครับ มันแรงกว่าเยอะทั้งพลังดิบทั้ง frame gen ทั้ง multi frame gen ทำให้สรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยถ้าใครจะประกอบคอมนะงบตามนี้นะ สองหมื่น ขึ้นไปเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมันต้องได้ห้าศูนย์ศูนย์แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยห้าศูนย์ศูนย์จะเป็นตัวเลือกดีที่สุดครับสำหรับราคาที่มันเป็น mid range หรือ entry level ที่คนส่วนใหญ่ประกอบคอมกันก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เงี้ยแล้วเล่นเกมที่ Full เอช ดี เนี่ยคำตอบคือ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์และที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือเครื่องเซตที่เป็น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับจาก iHAVECPU ครับ